อันนี้คือหาตำแหน่งเอวก่อน ไอ้ที่ให้มาผูกเนี่ย ผูกหาตำแหน่งเอวลูก อ่ะด้านข้างนะคะ ด้านข้าง เอาส่วนที่คอดที่สุดนะคะ ไม่รวมไอ้ตัวห่วงยางไม่ไปสนใจนะ เอาส่วนที่คอดที่สุด แล้วผูกเส้นนี้นะคะ ให้ด้านหน้าเนี่ยเหนือสะดือสองเซนสำหรับคนอ้วน ถ้าคนผอมเอาเซนเดียว มัดไปพอสมควรอย่ามัดแน่น เพื่อนอาจจะตายได้ แต่ตอนแรกเรามัดแน่นก่อน เพราะเดี๋ยวเวลาเรามัดอีกทบนึงมันจะคลายออกไงนึกออกไหม อย่าไปเชื่อลูกค้าหรือเชื่อเพื่อนว่าเธอเอวฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้น อย่าไปเชื่อ ไม่เราเป็นช่างไม่ใช่เขาเป็นช่างใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องดูด้วยตัวเองอย่าให้เพื่อนชี้นำเรา หรือลูกค้าชี้นำเรานะคะเพราะว่าบางคนเขาจะบอกว่าเวลาเราวัดไปปุ๊บเขาจะบอกว่าน้องคะวันนี้พี่กินมาอิ่ม วัดให้มันเล็กลงหน่อยนะเธออย่าไปเชื่อเขานะ แต่เธอบอกเขาได้ว่าค่ะแต่เวลาเราวัดจริงๆเราต้องวัดให้พอดีเราต้องมั่นใจในตัวเอง นะคะเพราะถ้าใส่ไม่ได้คนแก้คือใครคะคือเราค่ะเขาจะแก้กับแกไหมคะถ้าเขาบอกว่าเออวันนั้นที่พี่บอกไปคือพี่น้ำหนักขึ้นไงคะ คือเขาถูกทุกอย่างแหละค่ะเขาเป็นคนจ่ายเงินแต่เราผิดทุกอย่างเพราะเราต้องเป็นคนแก้อ่ะสายวัดมาลูก ตำแหน่งเอวได้แล้วนะคะตำแหน่งเอวได้แล้วอ่ะ คราวนี้เวลาเราวัดนะคะครูบอกแล้วว่าครูใช้หลักอะไรหลักเซน อันแรกเลยที่ครูให้วัดคือ รอบเอวคราวนี้เอวคนเราเนี่ยมีหลายตำแหน่งเอวปกติ เอวต่ำเอวสูงเอวปกติก็คือเนี่ยเอวปกติคือส่วนที่คอดแล้วก็เหนือสะดือขึ้นมาสอง สองเซนหรือหนึ่งเซนสำหรับคนผอม ถ้าเอวต่ำล่ะ เอวต่ำก็คือเอวที่ต่ำจากสะดือลงไป นะคะจะเป็นสองเซนสามเซนอะไรก็ว่ากันไปนั่นคือเอวต่ำ ถ้าเอวสูงก็คือเหนือสะดือขึ้นไปคือเอวสูง นะคะสูงขึ้นไปจะสูงใต้อกก็แล้วแต่แต่อันนี้ไม่มีให้สูงเมื่อเช้ากินอะไรคะกินวัวหรือกินอะไรคะ คือหลามมากอ่ะ นี่มังสวิรัตินะคะ ถ้ามันกินเนื้อสัตว์จะขนาดไหนโอ้นี่มังสวิรัติเหรอคะ โถกินหมูมังอะเนาะหมูมังเอออ่ะคราวนี้ <coughs> เราก็วัดครูให้เรียนกระโปรงเอวปกติก่อนเพราะฉะนั้นเราวัดแบบปกติไปก่อนนะคะอันดับแรกเลยเอาสายวัดนะคะสอดไป นะคะสอดไปแล้วก็เอามือเราเนี่ย มือตรงนี้เอาไว้เลื่อนเฉยๆนะไม่ได้สอดเพื่อหลวมอะไรหรอกเพื่อเป็นการเลื่อนสายวัดเห็นไหมเนี่ยเลื่อนสายวัดเข้าออกเห็นไหมเลื่อนเข้าเลื่อนออกเข้าใจไหมฮะก็วัดให้พอดี แต่คนอ้วนน่ะเธอจะวัดหลวมไม่ได้เลยนะคนอ้วนเราต้องให้คับนิดหนึ่ง คนอ้วนเนี่ยมันมีความกระเพื่อมของพุง นี่คือเรื่องจริงคนไหนก็ตามที่มีพุงลูก วัดหลวมไม่ได้นะ ต้องวัดให้แน่นนิดหนึ่ง ถ้าวัดหลวมปุ๊บคือคือคนพวกนี้เขาเรียกว่าไอ้พวกนี้มันเป็นไขมัน มันมีขึ้นมีลง นึกออกไหมฮะมันมีขึ้นมีลงเพราะฉะนั้นเรารัดให้แน่นหน่อยหนึ่งอันนี้เป็นประสบการณ์เลยลูกวัดให้เพื่อนวัดทีไรแก้เอวทุกทีเลย เพราะเราวัดพอดี ไม่ได้ คนอ้วนห้ามวัดเอวพอดีวัดให้มันแน่นไปนิดนึง ให้แน่นนิดนึง เพราะว่าไม่อย่างนั้นเขาจะใส่ไม่ได้พุงมันมีหด มีขยายมีหดมีขยายตลอดเวลาเลยเพราะมันไม่ใช่เนื้อมันคือไขมันเพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่าครูแน่นน่ะเอาแน่นๆนั่นแหละ ไม่อย่างนั้นเขาจะใส่ไม่ได้มันจะหลุดจากหน้าท้องลงมา อ่ะใครก็ได้ช่วยจดให้เพื่อนด้วย นะคะเก้าสิบเก้าสิบ ชื่ออะไรนะไออ้อเออของอ้อเก้าสิบ เอวได้แล้วตำแหน่งที่สองคืออะไร อย่างนี้นะลูกอ่า ลึกเอวที่คุณครูบอกเมื่อวานอันนี้อันนี้มันไม่สมประกอบกำลังไปเอาอันที่สมประกอบมามันคือเครื่องมือที่เราใช้วัดความลึกความหนาของรูปร่างเราลึกเอวคือตรงเนี้ย คือลักษณะแบบนี้หันนิดนึงให้เพื่อนดู อันนี้มันยาวไปเดี๋ยวครูรออันสั้นไอ้ไม้เนี่ยมันจะมีสองขนาดคือยาวกับสั้น ก็คือมันจะมีแนวก็คือเป็นลักษณะแบบนี้เราจิ้มไปเงี้ยเราจะเห็นว่ามันลึกเอวเท่าไหร่ไอ้พวกนี้มันไว้วัดความลึกอย่างเงี้ยไอ้พวกลึกๆอ่ะที่เราวัดไม่ได้อ่ะอย่างเงี้ยไอ้พวกลึกๆต่างๆเดี๋ยวรอแป๊บนึงเนี่ยอย่างเงี้ยมานี่มันพังแล้ว ครูนี่แหละค่ะขายเพราะว่าครูจดลิขสิทธิ์เป็นของครู เออครูทำเอาไว้สอน เราอยู่ใน YouTube ใช่ไหมคะลูกเราสอน YouTube เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเดี๋ยวใครสั่งเดี๋ยวค่อยจดเอาไว้แล้วเดี๋ยวครูจะไปที่นี่คราวนี้มันจะใช้กับสูตรอื่นไม่ได้มันจะใช้ได้กับสูตรของเรา อ่าลึกเอวก็คือเมื่อกี้นี้แหละถ้ามันถ้าเราไม่ซื้อก็ได้เราไม่ต้องคิดมากไม่ซื้อเราก็ใช้อย่างนี้จิ้มเอา แต่ว่ามันใช้ไม่ค่อยดีไงบางทีเราวัดไม่โอเค แต่ก่อนครูก็จิ้มเอาแล้วครูก็มานั่งนึกว่าครูจิ้มแต่นักเรียนจิ้มไม่ได้ไง อ่ะคราวนี้พอเราได้ลึกเอวแล้วใช่ไหมคะ ก็คือเหมือนที่ครูบอกลึกเอวของคนเราไม่เท่ากันบางคนหุ่นดีเขาจะลึกมากบางคนดูว่าเอ้ยอ้วนอาจจะลึกไม่มากไม่มากเขาก็จะลึกมากมาตรฐานของคนเราลึกเอวอยู่ที่ สองจุดห้า ค่ะ ต่อไปเอวถึงอะไรเอวถึงสะโพกล่างเพราะอะไร คนเราโดยปกติก้นเรา จากเอวเราถึงก้นเนี่ยยาวไม่เท่ากัน นึกออกใช่ไหมคะบางคนมีลูกมากเป็นนางสิบสองคลอดลูกมาสิบสองคน ก้นมันจะต่ำลงนึกออกไหมคะบางคนก้นงอนมีเนื้อก้นมันยกกระชับ แต่บางคนไม่มีก้นช่วงล่างยาวกว่าช่วงบน ก็อาจจะยานกว่า โดยมาตรฐานถ้าเป็นไซส์ S ของเราอะไซส์ S เนี่ยมันจะยี่สิบ ช่วงเอวถึงสะโพกล่างเนี่ยนะมันจะยี่สิบที่เวลาเราไปเรียนอะเขาก็จะใช้สิบ สิบถูกไหม แต่จริงๆทุกคนใช้สิบ สิบไม่ได้ เพราะว่าบางคนอะก้นเขายาว นึกออกไหมฮะบางคนอะก้นยานบางคนก้นสั้น ไม่เหมือนกัน <coughs> เพราะฉะนั้นต้องวัดทุกคนไม่อย่างนั้นตำแหน่งมันผิด เกิดอะไรขึ้นถ้าตำแหน่งผิดสมมุติเธอครูยี่สิบสองเธอทำครูยี่สิบครูจะใส่กระโปรงอย่างนี้ตลอดเวลา มันจะมันจะดันขึ้นมาไงมันจะดันตามส่วนที่มันมันจะอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าตำแหน่งตรงนี้เราไม่ตรงปุ๊บเนี่ยก้นเราเสียเลย อ่ะเอวถึงสะโพกล่างเอว สะโพกล่างอยู่ตรงไหนถ้าเรามีไม้อันนี้เราจะปลอดภัยกับชีวิตถ้าไม่มีให้ทำมือแบบนี้ ถ้าไม่มีนะลูกให้ทำมือแบบนี้แล้วก็ ส่วนที่ยื่นที่สุดของก้นอันนี้วางไว้ที่เส้นเอวทำมือแบบนี้แล้วก็เหวี่ยงมือปืบปืบแต่พวกเราเหวี่ยงไม่ได้สักคน ทุกคนเหวี่ยงอย่างเงี้ยบางคนก็หงิกหงิกหงิกมันไม่ได้ตำแหน่งเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็แก้ปัญหาได้ตรงนี้ลูกก็คือดันมันมา นี่ นะเอาตรงที่ยื่นและอันนี้เสียบเข้าไปปั๊บเราจะเห็นตำแหน่งตำแหน่งได้เลยนะเนี่ยปึ๊บเห็นไหมฮะจะเห็นตำแหน่งเลยว่ามันอยู่ตรงไหน อ่าอย่างเงี้ยเราจะเห็นตำแหน่งแต่ถ้าไม่มีเราก็อย่าไปคิดมาก ทำมือแบบนี้ลองทำสิคะลองทำลองทำเออ อ่าแต่บางคนแอ่นมากไงฮะบางคนแบบเป็นนางรำอ่ะก็จะแอ่นเยอะใช่ไหมบางคนก็แอ่นน้อยไม่ balance วัดไป เห็นไหมว่าเนี่ยบุกเห็นไหมบุกเพราะเนี่ยคือกางเกงในเขาบุก ก้นเนี่ยแทนที่จะมีก้นไอเนี่ยคือเนื้อก้นเขาไหลมาอยู่เนี่ยเห็นปะ โอ้น่าสงสารนะ ใส่กางเกงลิงผิดนะ โอ้แกก็ดูดิเนี่ยดูไอ้อ้อดู เห็นชัดไหมชัดมากอ่ะอย่าไปสนใจมัน
ครูนี่ออกใน YouTube ได้ใช่ไหมอะ
ออกได้สิเนี่ยฉันให้ออก ก็สอนแบบนี้แหละไม่สงวนออกเลยให้ออกออกเร็วๆด้วยเพราะมีคนติดตามเราตลอดเวลานึกออกไหมฮะ เนี่ย แล้วเราก็เอาวางนะ นี่คือส่วนที่ยื่นที่สุด ถ้าเราเวลาเราวัดเราต้องมองด้านข้างเขาเราจะเห็นเห็นไหมเนี่ยเห็นใช่ไหมลูกตรงนี้คือส่วนที่โด่งก่อนที่จะตกลงนี่แหละเนี่ยคือเส้นสะโพกล่างนะอ่าเราก็เอาไม้บรรทัดทาบไปแล้วก็ ดันไปนี่เห็นไหมขอให้เจ้าเนี่ยยี่สิบได้อยู่เนี่ยไหนๆเราก็จับตรงนี้ไว้แล้วถูกไหมลูกเราจะวัดให้เสร็จไปเลย เอวเอวถึงสะโพกล่างเมื่อกี้เอวใช่ไหมคะอันแรกคือเอววัดโดยรอบของเอวเมื่อกี้นี้เอวถึงสะโพกล่าง เราจะวัดด้านข้างให้หมดเลยเอาเยอะมา เวลาวัดตัวต้องถอดรองเท้านะถูกแล้วเพราะถ้าใส่รองเท้าปุ๊บ สัดส่วนมันจะปกติไม่ได้เราต้องยืนเราจะได้รู้ว่าคนที่เราจะตัดให้เนี่ยมัน เตี้ยเอียง แอนหรืออะไรยังไงเราจะได้รู้รูปร่างเขาที่แท้จริงต้องถอดรองเท้าอ่ะ วัดลงมาเอวถึงหน้าขาก่อน เอวถึงสะโพกแล้วเอวถึงหน้าขานี่ชัดมากชัดมาก โป๊ะโป๊ะเลยนี่คือหน้าขาเธอนะคะเอวถึงหน้าขายี่สิบสี่ นะดูด้านข้างจะชัดมากเอวถึงหน้าขายี่สิบสี่ เอวถึงเข่าเข่าคือส่วนที่มันเป็นข้อพับนั่นแหละเอวถึงเข่านะห้าสิบเอ็ดนี่ เอวถึงข้อเท้าก็คือจากปุ่มเนี่ย จากปุ่มเนี่ยวัดลงมาอีกสองเซน ไม่งั้นเดี๋ยวมันลอย ใช่ไหมเออจากปุ่มอะตะตุ่มเราอะวัดเลยไปอีกสองเซนนั่นคือเอวถึงความเอถึงข้อเท้านะเลยมาเลยนี่ เลยจากตาตุ่มเนี่ยลงมาอีกสองเซนนี่ แปดสิบเก้าลูก แล้วก็เอวด้านข้างถึงพื้นเลย เอวด้านข้างถึงพื้นเลยวัดยังไงเอวด้านข้างถึงพื้นลงไปถึงพื้นเลยอย่างเงี้ย อันนี้เป็นการทำให้ชายกระโปรงเขาเท่ากัน อ่า อีกรอบ เอวถึงสะโพกล่าง เอวถึงหน้าขา เอวถึงเข่า ตรงข้อพับนะคะเอวถึงความยาวกระโปรงเอเอวถึงเอวถึงความยาวที่เลยตาตุ่มไปสองเซน เอวด้านข้างถึงพื้น อ่าเอวด้านข้างถึงพื้นเมื่อกี้เอวถึงตาตุ่มที่เลยมาสองเซนนะนั่นคือเอวถึงข้อเท้าอ่า แล้วก็อันสุดท้ายคือความยาวกระโปรง แล้วแต่เขาเขาชอบตรงไหนเราถามเขาอย่าไปดีไซน์ให้เขาเอง ชอบยาวแค่ไหนคะลูก
เลยหัวเข่านิดนึง
อ่าและอย่าให้มันก้มลงมาให้มันยืนอย่างนั้น บางคนชี้เราก็วัดตามชี้เพราะมันแหงนขึ้นไปความยาวมันลอยขึ้นอ่ะเขาบอกว่าเลยหัวเข่าเราก็ถามเขาว่าพอไหมคะแค่นี้
พอค่ะ
พอแล้วเหรอคะโอเคเขาพอแล้วเขาพอแล้วนะคะอันนี้คือความยาวกระโปรง โอเคนะคะอันนี้คือความยาวกระโปรงรอบสะโพกล่างดูนะลูกวัดส่วนที่ยื่นนี่นี่คือส่วนที่ยื่นนี่
อะไรยื่น
เห็นไหม ไม่เห็นก็เอียงนิดนึงเอียงอ่ะหมุนให้รอบเลยลูกนี่นี่ยื่นนี่ไงยื่นอ่ะยื่น หมุนมาลูก ยื่นเห็นไหมนี่ยื่นเห็นยังอ่ะไปหมุนกลับไปที่เดิม เออหมุนกลับไปที่เดิม เห็นยังคือตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่เพราะมันไม่ยื่น
เหมือนตุ๊กตาล้มลุกเลย
นี่ยื่น เธอรู้ไหมว่าตรงไหนที่มันยื่นครูจะสอนเทคนิคให้ เห็นไอ้บุบบุบนี่ไหม ไอ้พวกอ้วนเห็นชัดเลยไอ้บุบบุบนี่แหละเส้นสะโพกมัน เพราะว่ามันใส่กางเกงมันจะใส่ตรงนี้ ไอ้ที่บุบเนี่ยแหละเส้นสะโพกหมดเลยก้นพวกเราถึงหายไปไงลูกเพราะตรงนี้จริงๆอ่ะมันคือเนื้อเรา ที่แสนสวยกลมดิกอยู่เราไปใส่กางเกงในผิดไงมันเลยไหลลงไปเนี่ยคือเนื้อที่ก้นเรา เออ
แล้วกางเกงในแบบนี้ต้องยังไงคะยกกระชับ
ไม่ทันแล้วแก
ไม่ทันแล้ว
แต่ยังพอช่วยได้อ้อไปซื้อกางเกงในเต็มตัวแล้วก็
อ๋อแล้วก็ดึงขึ้น
ฮะยังไม่วัดค่ะเพิ่งอารัมภบท นะคะยังไม่ได้วัดเลยอ้าว วัดรอบสะโพกถ้าคนอ้วนวัดสามค่าถ้าคนปกติวัดหนึ่งค่าถ้าคนมีหน้าขาวัดสองค่าเอามาดูว่าวัดยังไงบ้างอันดับแรกวัดรอบสะโพกปกติคือแบบนี้ลูก อันนี้คือปกติไม่ต้องไปสนใจพุงเอาปกติก่อนหนึ่งร้อยห้า อ่าหมุนให้เพื่อนดู เนี่ยเวลาเราวัดนะคะก็คือแบบนี้ จับสายวัดให้มั่นคง นะคะพาดผ่านมา เนี่ย ไหม วัดสายวัดให้มั่นคงพาดผ่านมา แล้วดูด้วยนะแล้วดูด้วยนี่ นี่เห็นไหม อ่าเนี่ยเราถึงจะได้รอบสะโพกล่างจริงๆจากนั้นมีทั้งพุงและหน้าขาอันที่สองรอบสะโพกล่างรวมพุงรอบสะโพกล่างรวมพุงจะวัดเฉพาะคนมีพุงนี่ รอบสะโพกล่างรวมพุง จากก้นป๊าบขึ้นมาถึงหน้าท้องป๊าบลงไปจับให้ดีให้แน่น คราวนี้ไม่ใช่แค่พุงเธอมีทุกอย่าง
ไม่ใช่สะดือไม่ใช่สะดือ
ไม่ มันจะอยู่ตรงหน้าท้องพอดี ไอ้พุงเราเนี่ยคือหน้าท้องบนพอดี บางคนเรียกว่าสะโพกบน รอบสะโพกล่างรวมหน้าขา ก็เหมือนเดิมนี่เอาที่ยื่นนี่แหละแล้วอ้อมผ่านหน้าขาลงมาแบบนี้รอบสะโพกล่างรวมหน้าขาลูกรอบสะโพกล่างรวมหน้าขานะคะวัดแบบนี้ลูก เดี๋ยวนะลูกเอาหน้าขาให้มันเป็น ปาดมันมาทางหน้าขา
เหมือนหุ่นล้มลุก
เห็นไหม
ช่วงใหญ่ที่สุด
ปาดมาช่วงที่ใหญ่ที่สุดใช่แล้วก็มาด้านหน้ามันอย่างนี้ คนนี้มีหน้าขา สิ่งที่เพิ่มเติมเราต้องวัดรอบหน้าขาด้วย ก็คือเอาตรงที่มันปูดโปนนี่แหละลูกแล้วก็วัดให้ชิด เนี่ยเขาเรียกว่ารอบหน้าขาเดี๋ยวเราจะมีวิธีแก้ไขแบบตัดไง เก้าสิบห้าจดไปด้วยรอบหน้าขา
หมุนอ้อมหมุนหมุน
เก้าสิบห้าอ่ะหมุนอย่าหมุนเร็วสิคุณตามไม่ทัน ถ้าคนไม่มีหน้าขาก็ไม่ต้องวัดนะลูกนะเราจะวัดเฉพาะคนที่มีหน้าขาและรอบหน้าขาเนี่ยนะคะ
มีสาม
คราวนี้อีกจุดหนึ่งก็คือเราเรียกว่าลึกหลังลูกลึกหลัง
ต้นลึกสองจุดห้า
ลึกหลังเนี่ยหันหลังไป
จุดห้าเซน
เนี่ยลึกหลังแกเห็นไหม คนที่ใส่กระโปรงแล้วข้างหลังอ้า คือไม่ได้เก็บตรงนี้แหละ กางเกงก็ต้องเก็บเสื้อก็ต้องเก็บดูสิว่าหลังลึกมากอาจจะจับเสื้อขึ้นมา เนี่ยลึกหลังทำยังไงจิ้มเข้าไปเลยลูกเนี่ย เยอะมาก หันข้างลูกเพื่อนไม่เห็นเออถ้ามันลึกอย่างเงี้ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าสิ่งที่ตามมาคืออะไร แป๊บนึงลูกเดี๋ยวไปจิ้มเขาแรงเลยไปเขาด่า เนี่ย เราต้องกดให้ไม้บรรทัดเรานะคะอยู่ระหว่างแนบระหว่างใต้ใต้เสื้อในเราเนี่ยคือคือบ่าหลังกับตรงก้น แล้วก็ดันไอ้เนี่ยลงไปที่ช่องลึก ของหลัง ตัวนี้เราต้องเก็บ เพราะเราจะรู้เลยว่าเนี่ยก้นงอนเท่าไหร่ช่วงนี้ที่หักอะเท่าไหร่แล้วเราจะต้องเก็บเท่าไหร่เขาถึงจะใส่กระโปรงแล้วสวยพอดี เห็นไหมพวกมีปัญหานะจะลึกเยอะอ่ะเอาดูคนไม่มีปัญหาบ้างคุณพี่มาดูสิคะ ยายเนี่ยลึกเยอะทุกอย่างเยอะหมดอ่ะคนนี้ปกติเนี่ยนะคนปกติก็จะนิดเดียวเนี่ยน้อยเห็นไหมน้อยนิดเดียว เนี่ยวางอันนี้ใต้ยกทรงแล้วก็อันนี้อยู่ด้านบนนะคะแล้วเราก็จิ้มลงไปที่ลึกหลังเขาแบบเนี้ย
ตรงนี้ไม่ต้องตรงที่ร่องหลังไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องตรงร่องหลังไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไม่ต้องตรงไม้บรรทัดเนี่ยไม้บรรทัดไอ้เนี่ยต้องตรงไอ้เนี่ยตรงอ่าไอ้เนี่ยอยู่ใต้ไอ้เนี่ยอยู่ด้านบนแล้วก็วางแล้วก็อันนี้จิ้มลงไป
แต่ไม่ต้องต้อง
ปกติของคนเราจะอยู่ที่ สองจุดห้า หนึ่งจุดห้า น้อย หนึ่งจุดห้า นี่กำลังดี สองจุดห้า นี่ก็เยอะ ลึกแล้วถ้าสาม สามจุดห้า ผิดปกติ อันนี้ของพี่เขา สองจุดห้า อ่าของแกมา ใช่ของแกนะสี่กูจำได้เมื่อกี้เนี้ย เนี่ย เธอซึ่งผู้เป็นผู้ปกผิดปกติ เนี่ยสี่เซนจริงๆด้วยเนี่ย เสร็จแล้วเราก็มาวัดเอวด้านหลังถึงพื้นก็คือวัดไอ้ตรงที่มันหักนั่นแหละเนี่ย ก็คือเส้นเอวมันจะอยู่ตรงที่เราหักนี่แหละเนี่ยวัดลงมาถึงพื้นนี่เอวด้านหลังถึงพื้นนี่วัดอย่างนี้ เก้าสิบสามนี่ เอวด้านหลังถึงพื้นเห็นไหมเก้าสิบสาม ต่อไปหันหน้ามาหน้าหน้า เอวด้านหน้าถึงพื้นก็คือวัดจากเหนือสะดือสองเซนตั้งฉากลงมานี่เอวด้านหน้าถึงพื้นแปดสิบแปดเนี่ยผิดปกติเธอเห็นไหมเมื่อกี้เท่าไหร่
เก้าสิบสาม
ข้างๆเก้าสิบสองด้านหลังเก้าสิบสามด้านนี้เท่าไหร่
แปดสิบ แปดสิบแปด
แปดสิบแปดแสดงว่าคนนี้ตูดเยอะ เออเพราะว่าเอวด้านหลังมากกว่า เวลาเราจะยึดอะไรเรายึดเอวด้านข้างถึงพื้นเอวด้านข้างถึงพื้นเนี่ยมาตรฐาน โดยปกติร้อยเซนสมมุตินะร้อยเซนเอวด้านหน้าถึงพื้นเนี่ยจะประมาณเอ่อเก้าสิบเก้าแล้วเอวด้านหลังถึงพื้นเนี่ยก็จะประมาณเก้าสิบแปดเอวด้านหลังถึงพื้นจะน้อยกว่าแต่เยคนนี้เอวด้านหลังถึงพื้นมากกว่าแสดงว่าก้นใหญ่ ถ้าบางคนหน้าหน้าท้องใหญ่นี่ก้นใหญ่กว่าหน้าท้องอีกนะเออ อ่ะ คราวนี้ก็ตาพวกเราแล้ว